สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวสูตรดีและก็ง่ายอีกเช่นเคยนะคะง่ายจริงๆค่ะครีมสูตรนี้จะช่วยในเรื่องทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นทำให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสูตรนี้เหมาะมากๆเลยนะคะกับหนาวนี้นะคะหมดปัญหาเรื่องผิวลอกผิวแตกผิวแห้งเป็นขุยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะเลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ครีมมะพร้าวนะคะในส่วนของครีมมะพร้าวมะพร้าวนะคะเขาจะเป็นครีมที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะเราใช้ครีมมะพร้าวแล้วเราไม่ต้องใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะในส่วนของครีมมะพร้าวก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีนะคะครีมก็จะเข้มข้นมากๆเลยนะคะครีมสูตรนี้นะคะเราจะใช้ครีมมะพร้าวอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะก็จะหอมมากๆเลยนะคะไปนี่เลยนะคะคือครีมนีเวียนะคะใครจะใช้ตัวไหนก็ได้เลยนะคะมีตัวสีฟ้าก็ใช้สีฟ้ามีตัวแบบนี้ก็ใช้ตัวแบบนี้ได้เลยนะคะมีตัวไหนใช้ตัวนั้นได้เลยนะคะในส่วนของครีมนีเวียก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นอย่างมากเลยนะคะก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะใครมีแบบไหนใช้แบบนั้นนะคะเราจะใช้ครีมนีเวียอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่นะคะครีมนีเวียนะคะนี่เลยนะคะเราจะใช้วิตามินอ ีนะคะในส่วนของวิตามินอ ีเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะใครมีแบบน้ำก็ใส่ไปสี่ห้าหยดมีแบบเม็ดแบบแคปซูลแบบนี้ใส่ไปหนึ่งแคปซูลนะคะนี่เลยนะคะคือเจลว่านหางจระเข้นะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆเลยนะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะเข้ากันเลยนะคะครีมสูตรนี้ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะหมดปัญหาเรื่องผิวแห้งผิวลอกผิวแตกเป็นขุยนะคะ ทาแป้งก็จะเข้าหน้าดีนะคะถ้าผิวของเราชุ่มชื้นนะคะนี่ค่ะเนื้อครีมมันก็จะสวยมากๆแบบนี้เลยนะคะเรามาทากันเลยค่ะเนื้อครีมของเขานะคะจะขาวๆเนียนๆนะคะครีมสูตรนี้สุดยอดเลยนะคะ เรื่องความชุ่มชื้นนะคะหนาวนี้เอาอยู่เลยนะคะครีมสูตรนี้นะคะจะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะไม่ต้องไปซื้อครีมแพงๆ มาทา เราก็มีผิวที่ดีผิวที่สดใสผิวที่ชุ่มชื้นได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะทำแบบนี้นะคะแล้วทาแบบนี้ใครอยากทา day cream night cream ก็ทาทับไปได้เลยนะคะ ใครไม่ทาก็ทาเฉพาะตัวนี้ก็ผิวก็ชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะใครที่มีผิวที่แห้งๆผิวที่ไม่มีความชุ่มชื้นนะคะไปทดลองทำใช้ดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ